กับทักทายนะครับพี่น้องครับทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ Channel เด็กหนองทองหลางนะครับ มื้อนี้มาพอดินน้องครับนี่รถเดาดีมันยัง เฟื่องรอบเร็วนี่ อันตรายเนี่ยอยู่ครับ ก็หาทางหาปองไปอยู่ เบิดทางจะไปล่ะ มื้อนี้ก็ติดติดว่าแต่ติดนี่คืออยู่เลยครับล็อกล้อเลย ถาแต่รถไถกับรถแมคโครเพิ่นมาอยู่ดากเอา บ่กล้าบืนครับ ยันเผาขางกับเดือยหมูไป ขั้นไปนี่เบิดหลายบาทนี่ครับ <laughs> หน้ารถมันขึมไม่ได้ครับ เนี่ยเห็นมั้ยเนาะ ตอนนี้ก็ติดกล่องนะครับ กล่องหนากล่องหลังนะครับ เบิ่งครับเบิ่งรถแมคโครคน พอดินนอกนะครับเบิดทางจะไปอีหลีเหรอพี่น้อง <laughs> แลน้ำคลองมูก็ไปน้ำมูอะไรครับเฟื่องรอบเร็วแห้ง มูเขาเฟื่องเจ็ดเฟื่องแปดนะครับ ผมนี่เฟื่องสิบเอ็ดนี่ไปน้ำมูยากแห้ง ค่อยๆบืนไปคือมูบ่ได้แล้วคันบ่แบบเอาเบิดอีหลีนะครับ แต่ก็เหยียบแห้งบ่ได้นะครับความร้อนนี่ขึ้น ตัวนี้ก็เป็นไฟ เข็มขัดนะครับแต่ตัวนี้ก็เป็นไฟสปอตไลท์หนานะมันเตือน เป็นไฟหลอดสปอตไลท์นะครับ กินน้ำมันแน่พี่ดอก เบิ่งครับความร้อน เกือบแม่นได้ล่องเรือครับเนี่ย <laughs> เกือบตีหอดพี่ แดงแห้ง เบิ่งครับเบิดทางจะไปอีหลีล่ะ เรือจกลงครับ นี่เที่ยวมาเบิดแล้วครับทางนี่ เที่ยวเบิดทุกหม่อง มีแต่รถแรงๆครับรถเพิ่นเพื่อไปได้ ดินน้องให้ได้พี่น้องนี่ ฟังว่าเร็วคือผมไปได้บ่นี่โอ้ยเดี๋ยวไงครับไง เดี๋ยวพาไปบืน ดินเล่นครับ เดี๋ยวถาเถ้าแก่ตักรถแมคโครกันครับนี่ตักดินก่อน แมคโครคันนี้เถ้าแก่ขับเองนะครับเป็นรถเถ้าแก่นะครับอืม เถ้าแก่ลงมือขับเองเลย หยับดินนองแห้งครับนี่ รอบเร็วนี่มีอันตรายแน่นอนครับ ไปยาก <laughs> งานนี้ผมยอมมีลิความหอนบ่เคยขึ้นหลายปานนี้ยังขึ้น เดี๋ยวพาไปบืนเบิ่งครับ แต่ก็ไปน้ำเพิ่นไดแน่อยู่ แต่คอยไปคือเพิ่นบ่ได้ <laughs> นี่ครับมีแต่รถแรงๆเพิ่น รถผมเฟืองมันรอบเร็วยังครับ เป็นงานถ้อยนะครับนี่นะงานอยู่บ้านม่วงหน้าดีนะครับอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ภาพอาจจะไม่นิ่งไปได้นะครับ ฝากกดติดตามช่องเด็กหนองทองหลางด้วยนะครับวันนี้ ยังไม่มีรายได้จาก YouTube อยู่ครับ ฝากพี่น้องคอยติดตามให้ผมเนี่ย ก็เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ อ่ามาหันคนโทรมานะครับ มาเบิ้งครับ บรรยากาศการแลนดินครับ <laughs> เบิ้งทางจะไปเลยพี่น้องเบิ้งป้อนสมุนก็เที่ยวเบิ้งล่ะ เที่ยวมาเบิ้งทุกทางล่ะไม่มีทางไปล่ะ นะครับจอหลายปองแห่งกันแท้เพิ่น มีแต่ควายรถติดครับเนี่ย <laughs> เบิ่งที่ครับ มีแต่ห้องห้อยรถแลนได้ครับนี่ เดี๋ยวนี้ยังปองเดียวเลยครับที่รถไปไหน <laughs> ไปไหน อาจจะได้ติดกันขันแน่ได้ครับ โอ้ยไงแฮงพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ไปล่ะไปล่ะ เหยียบรอบวิธีพันหานะครับนี่ เอ้ยปืนปืน ไงแฮงครับนี่ กล้องอาจจะเนี่ยมาเห็นมาไหน บืนดินเล่นครับ โอ้ยไงแฮงพี่น้อง เบิ่งครับ <laughs> โอ้ยขอโทษด้วยครับมันไงแฮง ขนาดบังฝุ่นหนาบ่ได้อันนี้ถอดออกได้ครับนี่บ่ได้ใจมันนำ เอาละจงไว้เพิ่นรถไถเพิ่นเฮ็ดงานเนี่ย <laughs> ไปหอดหมองยามันลมลงครับ เดี๋ยวขีดเที่ยวนะครับลืม นี่ ก็เฝ้าเร่งเอางานอยู่ครับนี่เพิ่นนี่ใหญ่บอยยังงานใหม่ล่ะ ก็ยังอีกหลายรถอยู่ <laughs> เฝ้าเร่งคำมันอาจจะแล้วอยู่ดอกครับ บางครับมีแต่ดินน้องๆ เอ้ยอันตรายครับอันตราย